อืม
ยกโลดไปเลย
อืม
ให้เลยเนาะ
ครับ
ชอบสองท้าย
ครับ
นะครับ เพราะว่า
ชอบสองท้ายก็ท้ายอยู่หลักหน่วย
ครับ
หลักหน่วยก็บนแล้วกัน
จ้ะบนจ้ะล่างอาจจะพ่วงอยู่แถวนี้จ้ะ
อืม
ก็ประมาณนี้ก็ มันก็เริ่มแต่อะไรเนาะ0 0 2
อืม
1 2
อืม
2 2
ครับ
3 2หน้ากระดาษอะทางแต่ละทางไป ก็มีเปอร์เซ็นต์หมดนะครับเจาะไปแล้วต้องได้ตัวเลขว่าถ้าตัวนี้ 80% ก็โอเค 90% ก็โอเค ผมก็ต้องไปคัดให้มันได้ 90ผมนี่ก็พยายามตามไปเรื่อยๆนะครับ พยายามฟังทุกอย่างนะครับ บางครั้งผมอาจจะพูดลอยๆมาก็อาจจะมีความหมายเลยโป๊ะเลย <laughs> นะครับมันเป็นไปได้หมดนะครับ คือหวยผมจะเจาะมางวดที่แล้วผมก็พูดตอนแปลปกวันแรกผมก็บอกว่าโทรมาถามเยอะไม่เห็นคลิปแบบนี้ถ้าอยากจะนำเสนอให้กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ก็นะครับบางคนก็ไปกดเข้าเฟซเนาะเฟซปลอมเนาะเฟซปลอม
อืมโดนก๊อปไปเยอะ
นั่นแหละนี่แล้วก็เลย ก็ประมาณ4ดอก
อืม
เวลาดอกบัวนี่จะเป็นศูนย์ดอกไม้ทุกอย่างอาจจะถ้ามีสีแดงจะเป็นศูนย์
ครับ
นี่กระดานก็เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เสามันก็เป็นคู่2ต้นเพราะการทำสะพาน040ได้ไปนี่
ครับ
หรือ545อะไรแบบนี้ได้
อืม
อันนี้แหละครับก็นี่แหละเก็บข้อมูลว่ารายละเอียดก็เยอะละ
ครับ
เพราะว่า450 เมตรนี่ก็เท่ากับนี้เนาะ หมู่
ครับ
14เชื่อมระหว่างหมู่14กับหมู่5จังหวัดสารคามก็นามสอนำหน้า
ครับ
ไม้แกดำ
อืม
แต่ว่าที่ชอบที่สุด เอาเลยบ่
ครับผม
เอาเลย เอาเลยแล้ว
เอาเลยเหรอครับ
เอาไงดีเนาะ
อืม
ผมชอบเลข2
อ๋อคือ
2
งวดนี้ชอบเลขสอง อืม สอง
ถ้ารูปอันนี้ถ้ามีดอกไม้สีแดงส่วนมาก
FC
ตามเคยเจอมานะดอกไม้สีแดงมันน่าจะมีศูนย์มาแทรกนิดหน่อย
อ๋อ ดอกไม้สีแดง
จะมีศูนย์มา
ดอกบัวเนี่ยครับ
ครับดอกไม้นี่จะมีดอกบัวหรือดอกไม้อะไรก็ช่างที่เป็นสีแดงมันจะมีศูนย์มาเข้ามาด้วย
เป็นหนึ่ง
ครับ ทีนี้ผมก็แปลคร่าวๆไว้แล้วว่าอะไรเนาะเนี่ย
อืม แปลไว้แล้วนะทำการบ้านไว้แล้วนะฮะ
วันนี้น่าจะโอเคนะทำกันบ้าน
ครับผม
อันนี้มัน สารคามเนาะทีนี้ สะพานนี้จะยาว450 เมตร
450 เมตร
450 เมตรเป็นอยู่ในตำบลแกดำจะอยู่หลังวัด หัวหูลิงนะครับอะไรนี้ละอยู่สารดำกอไก่เนาะ
อืมอ่า อืม
กระดาน 9แล้วก็ยังห่วงไว้ห่างๆก่อน
ครับ
ห่วงพ่วงห่างๆเฉยๆพ่วงห่างๆเฉยๆอยู่ประมาณนี้
ห่วงพ่วงห่างๆ ครับ
ทีนี้อีกตัวอะไรเนาะนี่อ๋อ สังเกตดอกบัวทางนี้ก็มีสองอันนี้ก็เสานี่มันจะเป็นเสาคู่
อืม อืม
สอง ดอกบัวทางนี้ก็มีสอง
แอกตรงนี้ครับผม
เอาแบบนี้แล้วมั้ง
อืม
ไอตัวนี้ตัว อืม
อืม
อืม อืม
อืม
อืมนี่อ้าวเห็นละ
อืมมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ฮะได้มวลเลขตรงนี้แล้ว อ๋อ
2 7 2 8 2 9 2ชอบพิเศษคือ2อยู่หลักหน่วยวันนี้ให้ไวเลย
สองอยู่หลักหน่วย
สองอยู่หลักหน่วยนะฮะ แล้วก็ แล้วแต่
แล้วแต่ชอบ
คุณผู้ชมนะแล้วแต่คุณชอบ
อะไรยัง
แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
นะฮะไม่มีใครรู้ครับ ว่าหวยจะออกอะไร นะครับหวยออกวันที่1กันยาครับเวลา 16 นาฬิกาเราก็รอลุ้นของอยู่หลักหน่วยนะฮะ ก็ประกอบไปด้วย2อะไรนะก็ดูเอาก็เห็นนะครับ ดูเอาก็เห็นมีไม่กี่ตัว ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะซื้อลอตเตอรี่กันเยอะๆครับ ผิดถูก ก็ได้มาแบ่งปัน สลากกินแบ่งรัฐบาลชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะ
รับอยู่บ่
นี่ครับ ลุงป๋องเขียนเบอร์โทร
ตอนนี้ใครอยากจะ สั่งลอตเตอรี่นะฮะ หรืออยากจะพูดคุยกับลุงป๋อง ให้เบอร์โทรให้ ID ไลน์ไว้นะฮะ ก็ ใครอยากจะพูดคุยให้กำลังใจลุงป๋องก็ ทัก
โอเค
เนี่ยครับหลายๆคนก็ถามผมเยอะนะฮะ ถามเยอะอย่างดำใสดำผ่องหยิบลอตเตอรี่ถูกกันกี่ใบ ในสายของลุงป๋องเนี่ย
มีโทรมาไหม
มีโทรมาไหม โดยเฉพาะ88เนี่ย
สักเที่ยวรางวัลที่หนึ่งมั้ง
เฉียวรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> แค่นี้แหละไอ้9 9 4 5โอเค1โอเคนี่ผิดสองตัวหนึ่ง
ผิด2ตัวเอง
<laughs> แกร้อยผิดนิดเดียวเองก็บอก
นิดเดียว
ไอ้ข้างหน้าเข้า
ก็เวลา เอาไปขึ้นเงินให้เขายังเนี่ย
แกขึ้นเรียบร้อยจ้ะ
เอาไปขึ้นแล้วก็โอนให้เขาเรียบร้อยแล้ว
จ้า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 
เยอะไหมฮะประมาณกี่คน
ก็อันนิดหน่อยจ้ะ
ประมาณกี่คนเนาะ
3-4 คนโชคกันทุกคนนะ
ครับ
เงินนี้เลขไม่น่าจะยาก เมื่อกี้มันซับซ้อนนิดหน่อยแต่เราก็บอกแล้วว่า ระวังเลขเบิ้ลนะวันนั้นก็บอกอยู่ตั้งแต่เปิดคลิปอะ
ครับ
ก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ยกไปเลยถ้ายกก็ได้2เด้งเลย
ครับได้2เด้งกันเลย
ก็ให้ฟังเยอะๆนะครับ
สำหรับ คืออยากฝากอะไรถึง FC นะฮะ FC ครับ
ถ้าพูดถึงไอ้ถ้าจะพูดถึงเรื่องทางหวยเนาะก็ มันถือว่าแม่นหรือไม่แม่นผมก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ผมจะมีวิธีการเจาะของผมโอ้โหเป็นสิบ <laughs> กว่าวิธีเจาะอย่างเดียวเลยเจาะ
ครับ
บาท
นี่นะครับ ผู้ชมนะฮะ เลขลุงป๋องมาแล้วครับ ใครที่ จะซื้อลอตเตอรี่นะครับ ชอบลอตเตอรี่นะครับเลขลุงป๋องมาแล้วนะครับ เอาเป็นแค่แนวทางนะครับ
ท่านป๋องไปหาภรรยา
ถูกผิด
เบื้องต้นเบื้องต้นนะ
รีบกลับไปทานข้าวภรรยา
ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ ถูกผิดจะว่ากัน
ถ่ายรูปไปป๋องหน่อยหนึ่งสองสามรูปนี้แหละเอารูปนี้แหละขึ้น
ลุงป๋องให้เป็นเพียงแค่ แนวทางนะครับ